ผมมั่นใจเลยว่าพอเข้า ปลายอาทิตย์หน้าเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
คนอยากจะรอซื้อทอง ซื้อตรงไหนดีนะคะ ราคาตอนนี้ก็ออกสตาร์ทไประดับหนึ่งแล้วนะคะ จุดที่เป็นจุดซื้อที่ควรจะสังเกต
ก็
จุดที่เป็นจุดที่อาจจะต้องตั้งไว้เป็น stop loss ด้วยค่ะ
อันนี้ต้องวางห่างไว้ก่อนเพราะว่าบางทีตลาดมัน มันมันไม่แน่นอนแต่แทนที่จะวางร้อยอาจจะวางแค่หกเจ็ดสิบ แต่ถ้าเป็นนักเก็งกำไรนักลงทุนแน่นอนครับ ท่านต้องรีบโดดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ละ ถ้ายังไม่โดดเลยตอนนี้หมายความว่ายังไม่มีอะไรเลยนะ ก็ต้องเริ่มเฝ้าตลาด เป็นไปได้สูงครับ มกราชัตดาวน์อีกทีหนึ่ง บางคนก็กลับไปมองว่าเอ๊ะตอนนี้ไอ้หนี้สาธารณะสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันพุ่งมาที่สามสิบแปดล้านล้านแล้ว จากเมื่อเดือนสิงหามันสามสิบเจ็ดล้านล้านกว่าๆตอนนี้มันสามสิบแปดหมายความว่ามันพุ่งเร็วขึ้น ก็เชื่อว่าแค่สองประเด็นนี้นะครับเร่งข่าวนี้ทองก็จะขึ้นระเบิดระเบ้อเลยครับ สิ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือ ดอลลาร์เริ่มอ่อน ภาคเอกชนเนี่ยยืนยันว่าคนตกงานมากขึ้น นะฮะทุกสำนักเลยแล้วก็ยันว่าตกงานสูงมากเป็นประวัติการณ์ ทั้งจากการที่ลดไซส์ทั้งการจากการปิดโรงงานและก็ทั้งจาก เอ ไอ ส่วนใหญ่ประเด็นที่มาร้อนแรงก็คือจาก เอ ไอ ที่ทำให้คนเนี่ยถูกปลด เยอะนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยน่าจะเป็นประเด็นที่ดีสำหรับทองคำ หมายความว่า ก็เป็นชัตดาวน์เปิดตัวเลขมาและตัวเลขมาเนี่ยเราเชื่อว่าแย่ นะครับเพราะว่ามันมีทางฝั่งภาคเอกชนออกมาแย่แย่ในที่นี้เอาตัวเดียวก็หลักๆก็คือ เอ่อคนตกงานเยอะขึ้นเป็นประวัติการณ์ ซึ่งถ้ามีตัวนี้ตัวเดียวเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยละ ไม่ต้องพูดถึงตัวอื่นซึ่งตัวอื่นโดยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงนิดนึง ทางด้านอินเด็กซ์ทางด้านอุตสาหกรรมลดลงแรงซื้อลดลง บ้านอาจจะทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลักๆที่เฟดดูก็คือเรื่อง คนตกงาน นะซึ่งอันนี้ต้องรีบแก้ ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้เครื่องมือเฟดวอทก็จะต้องเปลี่ยนตัวเลขแล้ว ผมมั่นใจเลยว่าพอเข้า ปลายอาทิตย์หน้าเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ด ครึ่งๆ นะฮะ พออาทิตย์หน้าในตัวนี้ออกบ้างหรือทำงานบ้างอันนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ดังนั้น ประเด็นตรงนี้มันยังเป็นข่าวร้อนแรงที่เล่นได้ แล้วก็จะเล่นได้ถึงสิ้นปีด้วยซ้ำคือหนึ่งไปเล่นรับข่าวถึงสิบธันวาคม สองหลังสิบธันวาคมก็ต้องมาดูเรื่อง ผมว่าต้องดูเรื่องอะไรรู้ไหมฮะไอ้ budget deficit ที่ตอนนี้เขาบอกว่าทรัมป์เซ็นเนี่ยมันก็แก้ ชั่วคราวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกว่า
ค่ะ
budget deficit ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้อง shutdown อีกทีหรือเปล่าในเดือนมกราคม เพราะ debt ceiling มันเต็ม มันต้องคุยกันว่าจะแก้ debt ceiling แค่ไหน นะฮะ แล้วจะแก้อย่างไร และมีนโยบายยาวๆอย่างไร ซึ่งตอนนี้มันเต็มมันล้นน่ะ ซึ่งอันนี้ก็ยังคุยกันว่าเป็นไปได้สูงครับ มกรา shutdown อีกทีหนึ่ง มกรา นะฮะ ซึ่ง ถามว่าไอ้ budget deficit เนี่ย มันก็เป็นบวกต่อทอง ซึ่งมันเกิดอยู่แล้ว บางคนก็กลับไปมองว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไอ้หนี้สินหนี้สาธารณะสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันพุ่งมาที่ สามสิบแปด ล้านล้านแล้ว จากเมื่อเดือนสิงหามัน สามสิบเจ็ด ล้านล้านกว่าๆ ตอนนี้มัน สามสิบแปด หมายความว่ามันพุ่งเร็วขึ้น ซึ่งอันเนี้ย ช่วงสองเดือนเนี้ยจากพอเปิดแล้วเนี่ย พอคุยกันตรงเนี้ย ผมก็ต้องมาคุยเรื่อง การที่จะตัดลดงบประมาณ การที่จะ deficit มากน้อยแค่ไหน การที่จะหาเงินมาทำอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นบวกของทองคำซึ่งน่าจะเป็นข่าวให้เล่น ในงวดหน้า ในงวดหน้า ข่าวที่สามที่แพรมๆมาป้างก็คือเรื่อง เรื่องของสงครามการค้า ซึ่งก็อาจจะลดความสำคัญลงไปแล้ว ถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ แต่ว่าถามว่า จะคุยกันได้ไหมก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็ เอ่อ ก็ตลาดรับรู้เรื่องดราม่าของทรัมป์ไปแล้ว ดังนั้น ก็เชื่อว่าแค่สองประเด็นนี้นะครับ เร่งข่าวนี้ทองก็จะขึ้นระเบิดระเบ้อเลยครับ เพราะ สิ่งที่สามหรือประเด็นที่สี่ก็แล้วกัน สิ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือ ดอลลาร์เริ่มอ่อน
จุดที่จะเป็นจุดตัดสินใจในเชิง tactical นะคะ คุณหมอมีคำแนะนำกับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่จะเป็นนักเทรดยังไงคะ ในจังหวะรอบนี้นะคะ คนอยากจะรอซื้อทองซื้อตรงไหนดีนะคะ ราคาตอนนี้ก็ออกสตาร์ทไประดับหนึ่งแล้วนะคะ จุดที่เป็นจุดซื้อที่ควรจะสังเกต
ก็
จุดที่เป็นจุดที่อาจจะต้องตั้งไว้เป็น stop loss ด้วยค่ะ
ก็ย้ำว่าตอนนี้อย่างที่ผมเรียนว่ามันเพิ่งเริ่มขึ้นไง เพราะมันเพิ่งขึ้นมาทะลุ ทุกเส้นเมื่อสองวันที่แล้ว หนึ่งมันเพิ่งจุด start up สอง การเป็นนักเทรดเนี่ย มันก็ต้องมีเลเวลของการขายเป็นช่วงๆบ้าง อาจจะไม่หมด อาจจะเป็นการขายหมูก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี stop loss ตามขึ้นไป แต่ stop loss ตามเนี่ย อย่าตามใกล้ ให้ห่างสักประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญหรือ หกสิบ เหรียญ ซึ่งถ้ามันวิ่งขึ้นมันก็จะไม่โจรหรอก อันนี้ต้องวางห่างไว้ก่อน เพราะว่าบางทีตลาดมัน มัน มันไม่แน่นอน แต่แทนที่จะวางร้อยอ่ะ อาจจะวางแค่หกเจ็ดสิบ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่กินหรอก มันไม่กินง่ายๆ ถ้ามันไม่ได้วกกลับนะครับ เอ่อ อันที่สาม ถ้าเป็นนักออมเนี้ยไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าท่านเชื่อเราท่านคงซื้อมาโดยตลอดนะ ในช่วง สิบ วันที่ผ่านมา ถ้าตอนนี้ท่านก็ไปนั่งร้องเพลง
ค่ะ
หาอะไรสบายๆเล่นได้แล้ว เพราะว่าถ้าท่านทำการออมแล้วท่านออมแบบ ดี ซี เอ โอ้ สิบ วันที่แล้วนี่ท่านจะมีความสุขมากนะ เพราะต้นทุนเฉลี่ยของท่านควรจะอยู่ที่ไม่เกิน หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าท่านซื้อมาโดยตลอดนะ ไม่ได้ซื้อแบบบางวันนะ บางวันอารมณ์ไม่ดีไม่ซื้ออย่างเงี้ยไม่เอานะครับ อันนี้ดี แต่ถ้าเป็นนักเก็งกำไรนักลงทุนแน่นอนครับ ท่านต้องรีบโดดขึ้นตั้งแต่วันจันทร์ละ ถ้ายังไม่โดดเลยตอนนี้หมายความว่ายังไม่มีอะไรเลยนะ แล้วเริ่มก็
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มเฝ้าตลาด เพราะว่าหนึ่งท่านเป็นนักลงทุนน่ะ การจังหวะการเข้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นจังหวะและโอกาส ดังนั้นเมื่อยังไม่ได้เข้า ท่านต้องมีทั้งสองอย่าง คือไม่นับว่าเฮงด้วยนะ เพราะบางทีมันวางแล้วมันกินปุ๊บมันขึ้นเลย อันนี้ถือว่าเฮง จังหวะและโอกาสที่วางและมีกลยุทธ์ กลยุทธ์ณขณะนี้ก็คือ buy on dip
อืม
เพราะว่าท่านยังไม่มีอะไร ท่านก็ต้อง buy นะ หาจังหวะ buy คราวนี้จังหวะตรงไหน
ค่ะ
หลายคนบอกว่าวางแล้วมันไม่กินฉันเลยอ่ะ เพราะว่าท่านอ่ะ โอ้โห เวลาวางท่านก็วางซะต่ำเลยอ่ะ ตอนนี้หกหมื่นสี่
มันไม่
ท่านจะมาวางหกหมื่นหนึ่ง โอ้ ไม่รู้จะไปได้เมื่อไหร่
ไม่ลงมาเลย
เออท่านก็แบบมันไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ท่านก็ต้องหาจังหวะที่มันพอสมควรด้วยไง นะ
ค่ะ
หกหมื่นสี่ ไปวางหกหมื่นหนึ่ง ตอนตกมาหกหมื่นถ้วนๆ ท่านบอกขอห้าหมื่นเก้าได้ไหม โอ้โห มันตกมาต้องเจ็ดพันแล้วยังต่อรองอีกพันหนึ่ง เหมือนแม่ค้าคุณไปบอกเขาขอลดหน่อยลดหน่อย เขาลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะบอกขอต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยไม่ได้เลย อด ตรงนี้มันก็เป็นทั้งจังหวะและโอกาส ซึ่งอันนี้ก็ ต้องว่ากันไป คราวนี้ถ้าบอกว่าชัดเจนไหมอ้าวถ้าไม่ชัดเจนก็ ท่านก็ไปซื้อบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันบวกลบ บวกลบนะฮะเพราะว่ามันคงไม่เป๊ะหรอก นะเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันตอนนี้อยู่ที่ไหนณขณะนี้อพอดีกราฟอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็น Gold Spot นะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า แต่ตรงนี้มันเคลื่อนตามตลาดนะเพราะอันนี้ผมผมพูดณวันนี้เวลานี้ คือวันพฤหัสที่สิบสามพฤศจิกายน สิบหกนาฬิกา แนวรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สี่สองสองห้า ตอนนี้ตลาดอยู่ที่ สี่สองสามสาม ต่างกันประมาณ แปดเหรียญ ถ้าอย่างเงี้ย reasonable ที่อาจจะได้ถ้ามันเหวี่ยงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะได้ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเข้าไปรับ แต่ผมย้ำว่าตัวนี้มันไม่ฟิกนะพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้ว พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้วอีกสองชั่วโมงก็อาจจะเปลี่ยนแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องถ้าเราเป็นนักลงทุนก็ต้องขยันหน่อยครับ เหมือนกับเราจะไป รักใครชอบใครท่านก็ต้องขยันเยอะหน่อยก็ต้องไปดูแต่ถ้าท่านเป็นนักออมท่านก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากท่านก็ไปทุกวันสม่ำเสมอ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนท่านยิ่งตกขบวนอยู่ตอนนี้ท่านต้อง ต้องไปตามง้อเขาแล้วฮะ ตอนนี้เขากำลังขึ้นท่านต้องยิ่งตามง้ออย่างเดียวเลยถ้ายังไม่ได้ขึ้นขบวนรถไฟ ใช้เวลานิดหนึ่งครับ